ครับสวัสดีครับก็พบกับผมนะครับจอจั่นคนทำกินนะฮะ ฝากช่องด้วยนะครับผมเป็นช่องใหม่ครับแล้วก็วันนี้ ผมทำงานอดิเรกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ทีนี้ ผมจะพาไปตกปลานะครับผม ด้วยที่ใช้ คันเดิมครับ รอกตัวเดิมฮะ แล้วก็ เหยื่อก็ ตัวเดิมนะครับไม่มีอะไรก็กบยางฮะตัวนี้ใช้มานานแล้วนะฮะ 2 ถึง 3 เดือนแล้วฮะแต่มันยังไม่เปื่อย ไม่มีแล้วครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายตกปลากันเลยนะฮะ ฝากช่องด้วยครับ
ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปอื่นต่อๆไปนะครับ
โอเคครับ เราตอนนี้ ย้ายมาเข้าร่มนะฮะ ผมลองตีๆดูก่อนนะฮะก่อนจะถ่ายทำ ว่ามีตัวไหม ผมคิดว่าปลาน่าจะอยู่อ่าวนี้ฮะเพราะว่า สุดไปทางนู้นนะครับ สุดของป้าผัก ตบชวาก็คือสุดของนะฮะ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะมีตัวนะ เดี๋ยวลองมาลองดูกันครับ มีไม่มีเดี๋ยวรู้กัน โอเคครับโดนปลานะครับผม ไม่ได้ถ่ายครับผมไม่ได้ถ่ายภาพไว้โอ้โห ตื้อพักใหญ่ครับตัวนี้ครับ เดี๋ยว ผมปลาขึ้นให้ดูนะครับ ตื้อพักใหญ่ครับ โอเคครับ นี่ครับ คือปลาตัวนี้ฮะผมตื้อมาพักหนึ่งนะฮะ เกือบ20ไม้ได้นะครับ30ไม้นะฮะ ผมคิดว่ามันไม่กินแล้วครับผมก็เลยปิดกล้องกะว่าจะตื้ออีกสัก 3-4 ไม้ถ้ามันไม่กัดผมก็จะย้ายหมายฮะ กัดครับ นี่ครับกัดตรงนู้นเลยครับ ป่าพักป่องนะฮะตรงสุดคลองพอดีนะครับที่ผมบอกไว้ คลองนี้มันเป็นคลอง ข้างถนนครับน้ำมันแห้งครับมันตื้น ตื้อพักใหญ่ครับตัวนี้ก็จะออกมากัดครับ ครับก็ไซส์พอได้ครับประมาณ3ขีดนะฮะตัวนี้3ขีดน่าจะได้ครับ 2-3 ขีดนะครับ โอเคครับ ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ ไปย้ายใหม่ครับ ขอบคุณครับ แป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึง ผมว่า ผมเจออะไรบางอย่างครับแป๊บนึงครับ นี่ครับ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม นี่เลย นี่ครับ เดี๋ยวจัดซะหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวตีปลาไปได้3ไม้ นี่ครับสาเหตุที่ผมนุ่งเป็นกางเกงแบบนี้มานะครับทุกคนจะ มันเป็นกางเกงวอร์มครับเวลามันลงน้ำลงท่ามัน ผมว่ามันดีกว่ากางเกงยีนฮะ เวลาออกตกปลา บางทีเหยื่อเราติดมั่งอะไรมั่งเงี้ย ถอดยากผมไม่ต้องถอดครับเอาอย่างนี้แหละ แป๊บนึงครับแป๊บนึง โอเค ลึกเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองย่างดูหมายจะแตกกับงานนี้เนี่ยไม่ได้ปลาหรอก น้ำเย็นครับช่วงนี้อากาศหนาว น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ครับ อีกหนึ่งครับ ต่อครับ นู่นอีกฝั่งหนึ่งครับ แถบซ้ายมือครับเดี๋ยว นู่นครับ โอเค โอเคครับ นี่นะครับถึงเราไม่ได้ปลาเราก็ไม่อดตายครับ แป๊บนึงครับ นี่ครับ บัวธรรมชาตินะครับ บัวในคลองแบบธรรมชาตินะครับ ไม่มีการฉีดยาหรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะ นี่ครับ ไม่มีปลาไม่อดตายครับ มาตกปลาหรือเก็บบัวเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อครับ โดนครับ โดนแล้วครับนี่ เอาแล้ว นี่ครับ ซื้อไม่กี่ไม้ครับ 3-4 ไม้ครับ เดินเหยื่อนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวใกล้ไปนะครับ ทำเหยื่อนิ่งๆไว้ฮะ พาดเหยื่อเบาๆครับ สวยๆครับ ขีดต้องขีดครับ ทำปลาเกลือก็ดีครับไซส์นี้ โอเคครับ แกะปลากันครับ โอเคครับ เราก็ถ่ายกันไปเรื่อยๆฮะ ทีนี้เรามาเจออ่าว นี่ครับ แต่นี้จะมีป้าๆเขา ตกไอ้ตุ่มปลากันนะครับ โอเคครับ นี่ฮะ เราก็ หากินกันคนละแนวนะครับผม โอเค เอาเลยป้า ลงได้เลยครับ เนี่ยครับ เป็น หมายคลองธรรมชาตินะฮะ แต่นี้ เดี๋ยวเราลองไปดูหมายกันข้างหน้านะครับ เพราะว่าถ้าสุ่มปลาแล้วน้ำมันจะกระเพื่อมนะครับ ไม่สามารถที่จะตีเบ็ดได้นะครับผม นะครับ
โอเคครับ ไปดูหมายข้างหน้ากันครับ โอเคครับ เรากลับมาหมายเดิมนะฮะนอกจากเมื่อกี้นี้ครับ เราจะเปลี่ยนหมายแต่นี้เราดันไปเจอชาวบ้านนะฮะเขาออกมาสุ่มปลา หากินอย่างเราเนี่ยครับ เราก็ไม่เบียดเบียนกันเนาะ ต่างคนต่างหากินครับ ที่ตกเบ็ดเราได้ทั้งลึกและตื้นนะฮะตาม สภาพแล้วความจริงแล้ว แต่สุ่มคือเขาต้องกินน้ำตื้นจริงๆครับ ไม่สามารถสุ่มน้ำลึกได้ เราก็แบ่งที่หากินกันไปครับ โอเคครับ เราลองมาดูหมายนี้ หมายเดิมนะครับ ที่ได้ตัว สักพักไปนี้ก็ แต้มที่3แล้ว ตรงนี้2แต้มแล้วนะครับ แล้วก็หมายข้างถนนอีก1แต้มนะครับ ปลาป๊อกครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ปลากำลัง ทำปลาเกลือครับอุ้ยหลุด โอเคครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ โอเคครับนะ ก่อนเข้าบ้านนะ หมายนี้ก็จะมืดแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองมาตีเวิร์กนี้ดูครับว่าจะได้ผลไหม ก็ จบหมายนี้ก็กลับบ้านครับ ไปลองดูเลยครับเดี๋ยวมืด โอเคครับนะเดี๋ยว เก็บกัดกบยางไป2ตัวนะฮะ ตัวละทีนะครับ มันกัดไม่ได้ครับ เพราะปลาตัวมันเล็กครับ มันอมเหยื่อไม่เข้านะเดี๋ยวผมจะลองเรียกปลาใหญ่ด้วยเหยื่อตัวนี้นะครับ นี่ ครับ Z28 นะฮะ โดนครับ โอเคครับ โดนสักทีครับ โหตามมาหลายน้ำมาครับ เดี๋ยวดันน้ำใส่เดี๋ยวดันน้ำใส่นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้4 ขีดหรือครึ่งโลน่าจะได้นะครับตัวนี้ โอเคครับ ตัวนี้ต้อง ถ่ายรูปกันหน่อยครับ เจอกันที่บ้านครับ